การติดตุ๊กตาแฮนด์ของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยต้องเอาน็อตเดิมออกด้วยนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือน็อตเดิมแล้วก็ใช้น็อตของตัวตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลย ตัวนี้เป็นน็อตที่ที่แถมมาให้อยู่แล้วใช่ไหมพี่วุฒิ
ใช่ครับผม
ในกล่องใช่ไหม
ทั้งหมดหกตัวครับ
อ่ามันจะมีตัวยาวกับตัวสั้นถูกไหม
ใช่ใช่
อ่าโอเค แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นตุ๊กตาแฮนด์ยกเยื้องของ Motowolf ของแท้เอารับประกันสินค้าหนึ่งปีเต็มนะฮะมีทั้งหมดสองไซส์ให้คุณพี่เลือกมีไซส์ยี่สิบสองมิลกับไซส์ยี่สิบแปดมิลตัวนี้ ADV นะครับตระกูล ADV ทั้งหลายจะเป็นแฮนด์อ้วนเห็นไหมใช้ไซส์ยี่สิบแปดมิลนะครับผมแฮนด์อ้วนก็คือข้างๆเนี่ยมันก็จะผอมแล้วตรงกลางเนี่ยมันก็จะบวมขึ้นอ้วนขึ้นนะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นแฮนด์ผอมก็จะผอมเท่ากันหมดเลย อย่างเช่น พี ซี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นแฮนด์ผอมยี่สิบสองมิลก็สามารถใช้ได้เลยครับสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวนะครับตอนที่ขับขี่แล้วรู้สึกว่าหลังไม่ตรงทำให้ขับขี่นานๆแล้วเมื่อยหลังนะครับขับขี่ไม่สนุกเลยก็สามารถเอาตัวนี้ไปแก้ไขได้นะครับมีทั้งหมดสามสีสองไซส์นะกดดูจิ้มในตะกร้าด้านล่างแล้วลองกดสั่งซื้อได้ได้เลยนะครับทุกคน